คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ความปรารถนาดีจากบัวหลวงมาแล้ว
เบิ่งผู้บ่าวผู้สาวกำลังสิคุยกันพี่น้อง ผู้บ่าวผู้สาวกำลังคุยกันพี่น้องหันน่ะหันน่ะผู้บ่าวว่าจะคุยสาว ผู้สาวบ่ให้คุยพี่น้อง เบิ่งเนาะเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ผู้สาวผู้สาวบ่ให้คุยโพดแล้ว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 ผู้ผู้บ่าวก็นำขนาดผู้ผู้บ่าวนำขนาด สุดยอดเลย <laughs> ผู้สาวบ่ให้คุยพี่น้อง ไปแล้วผู้บอกบ่ให้มายุ่งบอกบ่ให้มายุ่งก็ยังมายุ่งอยู่ผู้บ่าวก็ได้เพิ่นเว้าเอ้ยหมานี่เพิ่นว่า <laughs> อย่ามายุ่งค่อยนะเพิ่นเว้าผู้สาวขอยุ่งแหน่ผู้บ่าวเพิ่นก็ได้บ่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 มายุ่งได้ใดคนเมื่อยคนล้านี่เพิ่นว่าผู้สาวก็ได้ ผู้บ่าวก็นำหลังมาต้อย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 มาท่ายุ่งผู้สาวท่ากวนผู้สาวผู้บ่าวก็นำมาบ่ปากบ่ติงรถมารถมารถมาลีกเพิ่นว่ารถมาเพิ่นว่าลีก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 เพิ่นว่าขอหอมแน่ผู้สาวเพิ่นเว้าผู้สาวบ่ยอมผู้สาวบ่ยอมผู้บ่าวกับบ่ยอมกันผู้บ่าวก็ได้เอาข่อยก็นำเจ้าอยู่นี่ละข้าเจ้าบ่ยอมข่อยเบิดมือข่อยนำเจ้าอยู่นี่ละเพิ่นเว้าไปแล้วพี่น้องผู้ผู้บ่าวผู้สาวนำคุยกันพี่น้องเป็นจั่งใดพี่น้องชีวิตธรรมชาติของสัตว์ป่าสัตว์บ้านชีวิตมนุษย์ชีวิตหมาชีวิตคนเพิ่นผสมพันธุ์กันพี่น้องถึงฤดูกาลผสมพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องนี่แหละครับผมชีวิตของหมาของคนของแมวของงัวของควายลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อขยายพันธุ์พี่น้องเพื่อสืบเผ่าพันธุ์ต่อไปอยู่บนโลกนี้พ่อพี่น้องเนาะเพื่อบ่ให้สูญพันธุ์พี่น้องเพิ่นกสิผสมพันธุ์กันไว้เพื่อบ่ให้สูญพันธุ์จากโลกนี้พี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่มีการผสมพันธุ์ มันก็สิบ่มีเผ่าพันธุ์สืบสานต่อไป คือได้กับคนนี่แหละพี่น้องคันบ่ได้สืบพันธุ์มันก็บ่มีเผ่าพันธุ์คนเฮา สืบทอด อยู่ในโลกนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในเมื่อคนบ่มีการ ผสมพันธุ์ ก็สิบ่มีรุ่น สู่รุ่น มาคือกันพี่น้องถ้าเพิ่นผสมพันธุ์เพิ่นก็ ถ้าเพิ่นผสมพันธุ์เพิ่นก็ มี หมูมีหมาสืบสานรุ่นต่อรุ่น ต่อไปพี่น้องเอ้ย